น้องหอมเรามาคิดแผนกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งต้นน้ำด้วยสควิดเกมยังไง
ได้ยินว่าจะแกล้งเราอีกแล้ว
แกล้งต้นน้ำนี่มันสนุกจริงๆ
เกียโต้กับน้องข้าวหอมเป็นโรคสควิดเกมขึ้นสมองไปแล้ว คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เกม A E O U
A E I O U เหรอ
น้องหอมเราไปใส่ชุดสควิดเกมกันดีกว่า แต่ว่าเราไม่ต้องชวนต้นน้ำนะเพราะว่าต้นน้ำเขาไม่ชอบดูสควิดเกมเราไป
ใช่
ไม่รู้ว่าแห้งหรือยังเนี่ย ซักทุกวันเอาแอบไปซัก แล้วก็เอามาใส่กันทุกวันเลยพี่ออโต้กับข้าวหอมเนี่ย ไม่รู้จะชอบทำไมอะชุดอะไรเนี่ยตุ๊กตา แล้วก็ชุดผู้คุมเนี่ย ใส่ทุกวัน
แต่น้องหอมเราต้องแอบแม่ไปเอานะเพราะว่าแม่บ่น เพราะว่าแบบ แม่เขาซักทุกวันนะเขาก็เลยบ่นเราต้องแอบไป
ต้นน้ำทำอะไรอยู่อะลูก
ว่าลูก
วาดรูปเหรอลูกโอ้ยแล้วหิวหรือยังลูก หิวแล้วเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรมาให้กินนะ มาแล้วไก่ทอดอร่อยอร่อย ต้นน้ำข้าวหอมออโต้แม่วางไว้ตรงนี้นะ เอามากินกันนะ
เย้แม่เอาไก่ทอดแม่เราแล้วไปกินดีกว่า
นะคะ
พี่โตแล้วหน้ากากพี่โตอ่ะ
อ๋อ ลืมไว้ไหนอะ อ๋ออยู่นั่นไง เย้แล้วหน้ากากแล้วหน้ากากสี่เหลี่ยม
ทำไมพี่โตเท่จังเลย
พี่ก็เท่ดิพี่เป็นผู้คุม
ผ้าเต็มตะกร้าอีกแล้วซักผ้าดีกว่า เอ๊ะ ออโต้ข้าวหอมไปเอาชุดมาใส่อีกแล้วอืมไม่รู้จะชอบอะไรนักหนาสควิดเกมเนี่ยอ่ะใส่ก็ใส่เดี๋ยวซักใหม่ก็ได้
น้องหอมเรามาแกล้งน้องน้ำด้วยสควิดเกมกันไหม
จัดให้หนักเลยพี่โต
จัดไป
พี่โตแล้วแม่จะว่าเราไหมเนี่ย
แม่เขาไม่รู้หรอกค่ะเพราะแม่เขาทำงานบ้านอยู่ค่ะ ต้นน้ำอ่ะก็อยากกินไก่เราต้องแกล้งต้นน้ำกันค่ะ <laughs> ยังไงต้นน้ำก็ไม่ได้กิน <laughs> เฮ้ยต้นน้ำหยุดก่อน
หยุดทำไมอ่ะ ก่อนที่พี่ต้นน้ำจะกิน ไก่พี่น้ำต้องเล่น A E I U ก่อน
ใช่ ถ้าต้นน้ำไม่ชนะแล้วก็น้ำก็จะไม่ได้กินไก่
อีกแล้วน้องหอมกับพี่โตอ่ะชอบให้เล่น Squid Game A E I O U มาเริ่มได้
พร้อมที่จะไม่ได้กินไก่แล้วหรือยัง
อ่ะเอาก็เอาเฮ้ยเราก็หิวแล้ว
อ่ะน้องหอมเบิ้ม
A E I O U A E I O U
ฮะเมื่อกี้ต้นน้ำรอดไปได้ไงเนี่ย ตุ๊กตาโหดๆเลยนะเอาให้เร็วๆเลย
A E I O U A I O U คันจังเลยเนี่ยพวกคุณกับตุ๊กตาจะเห็นไหมเนี่ยว่าเราเกาโอ้ไม่ไหวแล้วเออมาคันอะไรตอนนี้เนี่ย แสดงว่าคงมองไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเนี่ย ต้นน้ำไม่ขยับเลยอะ
พี่หนักลุงไล่กินไก่แน่ๆเลย
ใช่ ถ้าต้นน้ำไม่กินอะพวกเราก็จะไม่ได้กินสิ
ท่องไว้ไก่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 อร่อยอร่อยอร่อยพี่โตหอมจะพูดให้เร็วกว่าเดิม
ดีมากเริ่มได้เลยค่ะ
A E I O U A E I O U
น้ำอดกิน ขอต้องหอมหันมาก่อน
เราอดกินอีกแล้ว
<laughs> เป็นไปตามแผน <laughs> แกงน้ำนี่มันสนุกจริงๆ
ใช่เปิดจังเลยสควิดเกม
เย้ น้องหอมเราไปกินกันดีกว่า อร่อยไหมน้องหอม
อร่อยแค่ง่ายพี่จะน้ำอดกิน
งั้นเรากินกันให้หมดเลย
พี่โต้กับน้องหอมเป็นโรคสควิดเกมไปละว่ามาเจ้าบัว
ใช่ พี่ออโต้กับน้องข้าวหอมเป็นโรคสควิดเกมขึ้นสมองไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปฟ้องแม่ดีกว่า คุณแม่คะพี่โต้แย่งไก่ของหนูไปคะ
เอ๊ะพี่ออโต้พาแม่ไปหาพี่ออโต้หน่อยนะ พี่ออโต้น้องหอม ทำไมไม่ให้ต้นน้ำกินน่ะ
โอ้น้ำเขาเล่น เอเยลดูไม่ผ่านค่ะแม่
เล่น A A U U อะไรอีกแล้ว E E E อะไรเนี่ย แม่พูดผิดตลอดเลย เกมอะไรก็ไม่รู้ A E I O U ใช่ไหมต้นน้ำเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วจะเล่นทำไมเนี่ยแล้วชุดอะแม่เพิ่งจะซักไปไม่ใช่หรอ เก็บมาเมื่อกี้เองแอบไปเอามาใส่อีกละ ตลอดเลยให้น้องกินด้วยนะพี่ออโต้ต้นน้ำไปกินเลยลูกไป อะไรก็สควิดเกมสควิดเกมไปหมดเลย เอ๊ะน้องก็หิวสิถ้าน้องแพ้น้องก็ไม่ได้กินเหรอ
ไปฟ้องแม่แล้วต้องน้ำอ่ะเขาชอบขี้ฟ้องนะ
ให้เขากินเถอะสงสารเขาถ้าไม่ฟ้องแม่แล้วมันคงไม่ให้กิน
น้องหอมเรามาคิดแผนกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งต้นน้ำด้วยสควิดเกมยังไง
ได้ยินว่าจะแกล้งเราอีกแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคน